ตรงนี้ครับขอประธานหน่อย พอ5253เราไปขอให้ยุบมันยิงเรา มันเลวยิบหายเลยคนชั่วคนดียิงหมด
ผ่านวันและคืน ลบเลือนจางหาย มอนเป็นเท่า คนกล้ากว่านี้มีไหม ถึงวันที่สุดท้าย ยอมตายเคียงกัน
ขอแจ้งสื่อมวลชนทราบนะครับว่าบุคคลทั้ง4คนนั้นนะฮะ หายเข้า
หากคนยึดยืนทนง
เราต้องยอมรับนะครับว่า เราต้องยอมรับนะครับว่ากระบวนการของนปช
ตั้งหลักปักธงไม่หวั่น
คนเสื้อแดงจะถึงคนไม่มีแสงสีแค่ถึงขณะนี้เนี่ยครับ
อย่ายอมแพ้มัน
เป็นว่า
เท่านั้นก็พอ
จะยุบสภาหรือไม่ยุบเนี่ยขอเจรจาก่อนไอ้การเจรจาเขาไม่ได้จะเจรจาเพื่อเกิดส่วนรวมนะเขาคิดถึงตัวเขาว่าจะเจรจายังไงให้ตัวเองเอาตัวรอดเพราะว่าขณะนี้ทราบแล้วว่าไม่ว่าปราบ
นี่คือความจริงที่เป็น เหนื่อยยากลำเค็ญ ไม่ท้อ ใช้เลือดเท่าไหร่
หรือไม่ปราบก็แพ้อยู่ดี
หนอ กลางสังคมศาสตร์
พี่น้องยังจำได้ว่าเมื่อวันก่อน
ผ่านมา
ผมเรียนพี่น้องไปว่าค่อนข้างจะมั่นใจแล้วว่า
อนาคตลุกลา
Great to meet you.
ม
กำลัง
See you next time.
แม้ไฟลุกลา
Okay?
ม แผดเผา ชีวิตของเรา กลายเป็นดังเงา เป็นเท่าธุลี